ฟังนั่งคุณเนี่ยมันจะเป็นไผกี่
มันก็เริ่มจากจุด
สมเด็จบ่
บ่มันต้องใส่คาถา แบบไหน
เพราะว่ามัน คันว่าเพิ่งกระต่อเสียงดังตอนนี้
ว้ายนอนห่างเลย
แม่นบ่เสียงนี่บ่ ป้าคือไปอยู่สูงแต่ ฮะ
ตอนนี้ เจอผู้สูญหายแล้วนะครับ
โอ้ ที่โดนตีครับน่ะ
เออ
ครับ
โดนขึ้นเดี๋ยวให้แกลงมาแล้วค่อยถ่ายรูปเก็บ
ครับ
เป็นโดนมาหอดพ่อ เดี๋ยวได้กินข้าวกินอะไร
มีใครอยู่ใครเดินมา ยายเนี่ยใคร ว่าปกติเราทำอดอาหารไว้จะบอกให้กินเขาโดย
อันนี้เราไปลงจุดที่เราขึ้นมา
แต่เราบอกเขาจะได้ไปแบก
กลับขึ้นทางเก่าเพราะว่าเขาหลัด
ผู้ใดเขียนยังไง
ทางรถขวม มันทางรถขวม คำแม่นขวมคำแม่น
สามคน
ล้มบ่แห้ง
ปักหมุดให้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะตามถูกไหมว่า
แล้วก็มาเข้าเลย
อันนี้กินได้เลยครับ
ยังกินกันนั่น
ไอ้ปอมมีเครื่องใช่ไหม
ใช่ยัง
กลับมาเลย
ไอ้มีน้ำกินบอมีอยู่เด้อ
เอาจากการวิจัยเปล่า
บ่ต้องไปหา
ตัวนี้โอเมก้าโอโอเมแคป มันจะได้กินอยู่สามเม็ดนะครับเนาะ
หมดแดงเนี่ยยินหึงมาได้ยัง
ตอนนี้ยินมันพ่ออยู่ไสได้ยินเสียงโดนน่ะ
ผมลองยกยางลงไปกรอกน้ำหากรอกน้ำอยู่
โอ้แล้วไปกรอกน้ำ ครับ เสียงเสียงโดนเอิญอยู่ทางฝ่ายได้ยินอยู่เนาะ
ใกล้แล้ว
ก็บ่ห้องหากัน
ห้องบ่ได้ห้องบ่ออกแต่ผมมาพ่อที่แรกก็เออ
อ๋อ
โดนถือฮอดแล้วสิ
เออโดนสิฮอดแล้ว
บ่อันห้วยมึงไปไปเอาน้ำกับไกลเติบ
หายใจช้าๆหายใจช้าๆช้าๆควบคุมการหายใจของเจ้าของช้าๆ
หายใจทั้งปากเลยวะ
ทางใดเคลียร์แล้วให้บอกเด้อ ปวดใหญ่ หายใจว่าท่าน
ต้องนักกินอะไรเปล่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ในเอว
อันเมื่อคืนเนี่ยลุงหลงออกไปตอนจักโมงครับผม
เมื่อคืนนะครับ
ครับ
ประมาณเอ่อหกโมงครับผมหกโมง
ประมาณหกโมงเนาะหกโมงช่วงตอนกลางคืนนี่ได้ยินเสียงของทีมค้นหาป่ะครับ
อ่า บ่ได้ยินครับผม
บ่ได้ยินเนาะ
ครับ
แล้วก็บ่ได้เห็นแสงไฟอะไรเป็นบ่ครับ
บ่ครับผม
เราอยู่กินยังไงครับเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ ประมาณอันทุ่มกว่าผมก่อไฟนอนเลยครับผม
ถูกกลัวกอไฟนอนแต่ก็มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวมา
ครับ ฮะฮะ
เป็นโรคอิหยังครับ
ผมนี่ครับโรคตัวนี้มันเป็น
ที่ที่กินยาเนี่ยคือยาแก้ไหน
เออ แก้เส้นเลือดในสมองนี่ครับผม
อ๋อ เราเมื่อคืนได้กินอิหยังอันห้องสอบมาครับ
เมื่อคืนบ่บ่มีครับผม
มีอาการจังไดนะเมื่อคืน เมื่อยล้าครับบ่
มีอ่ามีแต่พ่อวินวินหน่อยครับเวลาก่อไฟลุกขึ้นวินอยู่
อ๋อลูกขึ้นแล้วนาเมื่อเนาะ
อ่า
เราเมื่อเช้านี่เมื่อเช้านี่กับพ่อได้ยินเสียงเอ่อทีมออกค้นหาอยู่มั้ยครับ
ช่วงผมไปนั่งอยู่อันอยู่อัน เสียงอะไรพอได้ยินอยู่ครับผม
ครับ ครับได้ยินเสียงที่มาจากเอ่อจากโดรนแม่นบ่
ครับผม
ครับ ครับก็หลังจากที่พวกเราได้รับแจ้งจากทางฝ่ายปกครองแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ได้นำทีมกู้ภัยในพื้นที่นะครับ ตั้งแต่กู้ภัยทางหลวงนะครับ แล้วก็กู้ภัยอโศกสมเด็จนะครับ และกู้ภัยร่วมใจกู้ภัยเมตตาธรรมและหลายหน่วยงานนะครับ ลงพื้นที่ โดยการจัดตั้งกองอำนวยการอยู่ที่ด้านล่าง เบื้องต้นได้แผนงานในเรื่องของการทำภารกิจออกค้นหา ตั้งแต่ภารกิจการค้นหาและกู้ภัยในภาคพื้นนะครับ จัดทีมออกค้นหาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนได้ใช้โดรนตรวจจับความร้อนนะครับ ขึ้นสแกนตรวจสอบในพื้นที่เป้าหมายที่คาดว่าจะ มีผู้สูญหายอาศัยอยู่นะครับ ก็ยังไม่พบวี่แวว โดย เจ้าหน้าที่ก็ได้ถอนกำลังลงมาจบภารกิจกันเมื่อคืนประมาณตีสองครึ่งนะครับตีสองครึ่งแล้วก็ตอนเช้าเวลาตีห้าครึ่งก็ได้รวมตัวกัน เพื่อที่จะจัดทีมออกค้นหาโดยในภาคเช้าก็ได้นำโดรนนะครับโดรนตรวจจับความร้อนพร้อมกับ บันทึกเสียงนะครับบันทึกเสียงเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้กับผู้สูญหายได้ ได้ยินนะครับแล้วก็แนะนำหลักปฏิบัติว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเพื่อรอทีมกู้ภัยในการเข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ในเวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับอ่าเจ็ดแปดโมงนะโทษทีประมาณนี้แหละ นะครับ ทางผู้สูญหายเนี่ยก็ได้มีการติดต่อทางโทรศัพท์ซึ่ง ได้หาตำแหน่งที่มีสัญญาณนะครับติดต่อไปยังเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะแจ้งพิกัดจุดที่ตนอาศัยอยู่นะครับแล้วก็ได้ประสานยังทีมกู้ภัยนะครับพวกเราก็ได้ออกค้นหาพร้อมกับโดรนเข้ามาในพื้นที่ป่าภูเขานะครับก็ส่งสัญญาณมาตลอดทางคุณลุงก็ได้ยินเสียงอยู่เนาะ
ครับผม
ครับก็ได้ยินเสียงแล้วก็ติดตามค้นหามาเรื่อยๆจน เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครองแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่ที่ชำนาญเส้นทางก็ได้มาพบคุณลุงพอดีแล้วพวกเราก็ได้เข้าตามมาสมทบเพื่อดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นในตอนนี้กำลังนำคุณลุงกลับนะครับที่เต็นท์กองอำนวยการเต็นท์โรงพยาบาลสนามนะครับซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินเท้าค่อนข้างจะหลายชั่วโมงนะครับเป็นพื้นที่แนวภูเขาค่อนข้างที่จะลาดเอียงแนวเก้าสิบองศานะครับความลำบากก็อยู่ที่เรื่องของภูมิประเทศในการเดินนะครับแต่ความโชคดีของเราก็คือคุณลุงมีสุขภาพที่ดีไวมากขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นมากนะครับ ฟื้นตัวได้เร็วนะครับถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะครับ แต่พวกเราก็ไม่ได้ชะล่าใจนะครับหลังจากการให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็ ดูแลอยู่เป็นระยะนะครับเนื่องจากว่า ชีพจรเนี่ยก็ยังมีการเต้นเร็วอยู่นะครับให้พัก พักผ่อนไปเมื่อสักพักนะครับแล้วก็ให้เดินเท้าเองได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ไหวเราก็จะมีชุดเปลลำเลียงนะครับ ก็ เป็น ความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของทุกส่วนทุกฝ่ายทุก ทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็ได้นำคุณลุงกลับบ้านหาครอบครัวด้วยความปลอดภัยครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
แข็งแรงครับ